เชอรี่จัง
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับแม่ๆ ทุกท่านนะครับผม นี่ๆๆ อย่ากวาดกวาดนู่นถนนนู่นน่ะ ไปกวาดลงมาทำไม เช้านี้นะครับ แปลงหญ้าเคลียร์ให้หมดตรงนี้ จะหมดไหมเนาะ คุณตาคือมาแต่เช้าเถอะเนาะ เช้านี้ แปลงหญ้านี้นะครับผม จะเอาให้หมด จะเอาให้หมด <laughs> งอเยอะเลยนะ ล้ม หมดไหม พอไม่พอเดี๋ยวรู้กันนะครับผม ไป ลงมือได้ครับ วะ ไม่หมด ไม่หมด อีกรอบ อีกรอบนะครับผม อู้ เลือด แผลตุน ไม่หมดนะครับ อีกรอบ อีกรอบ เอา ว่าจะเคลียร์ให้หมด ไม่หมด เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะครับผม ไปต่อ ไปต่อ รอบนี้คงไม่เยอะ จะเอาไปหมดก็ไม่หมด ไป โอเคนะครับ รอบที่สอง เรียบร้อยแล้วครับผม ปิดแล้ว แปลงนี้ปิดแล้ว 1,200 คะแนน เอาไปทำพันธุ์ต่อนะครับ ได้ไปทั้งหมดหกคันรถ ประมาณนี้นะครับ พอหรือไม่พอ ค่อยว่ากันต่อนะครับ เพิ่มเติมที่บ้านนะครับผม ปลูกไว้ต่อไปแล้วก็ปลูกครั้งเดียว กินตลอดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวคุณตาแกก็มาตัดตัดเรียบๆ ก็คนใหม่ก็มารับช่วงต่อไปเลยนะครับ ของเรา โอ้ ถ้าเกิดได้ขนาดนี้ดีเด้ หนาขนาดนี้นะ สวยมาก เกิดขนาดนี้เด้อ ของเล็ก บัวงาม พลายบัวงาม จอง นี่ เชอรี่ภูผานู่น อยู่หลายบ้านอยู่นะครับผม ไป เข้าบ้าน โอ้ แดดร้อนอีกแล้ววันนี้ ตกอีกบ่เนาะ รถที่สอง รถที่สองมาถึงแล้วครับผม โอ้ วันนี้สงสัยจะไม่ได้ออกไปนะครับ นั่งปอกทั้งวันแหละ เคลียร์ตรงนี้ทีเดียวเลย จบหรือไม่จบพรุ่งนี้ ตัดยอดออกก่อนนะครับ เคลียร์ เคลียร์ โอ้ เศษอาหาร วันนี้แดดแรงแท้เนาะ แดดแรงแท้เนาะวันนี้เนาะ จะเป็นช่วงใดเนาะ แดดจ้าแต่เช้าเลย ห่วย จนกว่าจะจบงานนี้ เคลียร์ทุกอย่าง <laughs> พื้นที่ โอ้ คงจะเบื่อเนาะ เนเปียเนี่ย กองเต็มพื้นเลย พักงวงสบายๆ ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยวันนี้ แดดจ้ามากเลยวันนี้ โอ้โห วันนี้ปอกหญ้านะครับผม ปอก ทำงานอยู่ในร่มครับ วันนี้ไม่ออกแดดแล้ว แดดแรงมาก พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ออกไปแต่เช้า อยู่ในร่มมีเพลงฟังด้วย <laughs> เฮ้ย ยอดหญ้า กินไม่ทัน เครื่องบดบดไม่ทันแล้ว พอหรือไม่พอ แค่เปลือกนะนี่ ปอกเปลือกออก พรุ่งนี้ออกแต่เช้าครับ ครับผม เที่ยงแล้วนะครับ ปอกเสร็จเรียบร้อย ส่วนที่ได้ปอกออกนะครับ นู่นประธานกินเที่ยง นี่ครับ ปอกส่วนที่ปอกแล้วนะครับ พอไหมเนาะ พรุ่งนี้ว่ากันต่อ วันนี้ขอเบรกพักครึ่งวัน วันนี้ขอพักครึ่งวัน แดดร้อน พรุ่งนี้ก็ลุยแต่เช้า นี่คลุมไว้นะครับผม โอ้ ประธาน ประธานกินเลือกเละเลยประธาน เลือกกิน เบรกพักก่อนครับผม ออกอีกแล้ว ขยะหนึ่งคันรถ วันละคันรถเลยที มันปอกเปลือกนั่นด้วยนะครับผม ก็เลยเยอะ นี่จะกินไม่ทันแล้ว ยอดเนเปีย กินไม่ทันแล้วท่านประธาน เดี๋ยวจะไปเอานี่ไปลงแล้วก็จะไปเอาก้านมะพร้าวนะครับ ทางมะพร้าว ก็เขาโทรมาให้ไปเอานะครับ อีกหมู่บ้านหนึ่ง เดี๋ยวเราเอานี่ไปลงแล้วก็เตลิดไปเลยนะครับ ไปตู้นแหละ เลยสวน บ้านสวนเราไปอีกครับผม อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ โทรมา เดี๋ยวเราไปกันนะครับ วันนี้ไปคนเดียวไม่มีลูกน้อง ลูกน้องไปทางไหน ไปแบกต้นมันที่ไหน โอ้ย ฝนเหมือนจะตกอีกแล้ว ฟ้าร้องล้อมรอบเลย บ่ายๆ มาก็จะประมาณนี้แหละครับ เหมือนจะตก โอเคครับผม เดินทาง หลังจากเอาขยะไปทิ้งนะครับผม ก็ไปเอาทางมะพร้าวมาพร้อม การมะพร้าวต้นกล้วยนะครับผม ที่เขาให้มา ทางมะพร้าว ชิมสิ เปลี่ยน <laughs> อาหารสิวันนี้ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำ เปลี่ยนเมนูบ้าง เปลี่ยนเมนู กรอบไหม ไป เดี๋ยวเอาทางมะพร้าวลงแล้วก็อาบน้ำกัน ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทราย ทราย เดี๋ยวค่อยอาบน้ำ เดี๋ยวขยับรถออกก่อน เรียบร้อย มีต้นกล้วย มะพร้าว เดี๋ยวขยับรถแล้วขึ้นพันหญ้าไว้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็ออกเดินทางแต่เช้า พรุ่งนี้ออกเดินทางแต่เช้าเลยครับ ใจเย็นๆ หน่อย เอาท่านประธานมาอาบน้ำก่อน โอ้ กินไอ้ดอกมะพร้าวที่เป็นราย เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนอาหารวันนี้ <laughs> เปลี่ยนเมนู น่าอร่อยเนาะ น่าอร่อยเนาะ <laughs> ไป กินน้ำ เก็บต้นหญ้าขึ้นไปขยายพันธุ์ต่อ พอหรือไม่พอพรุ่งนี้ลุ้นกัน ขาดก็ขาดน้อยนะ คิดว่า ขาดก็ขาดน้อย ลองดู พอหรือไม่พอแล้วว่ากันต่อนะครับผม บนเลย บน ไปฝั่งนู้นนะครับ ผมไปเอาก้านมะพร้าวนี่ ฝนตกฝั่งนู้น คนละฟากถนนกันเลย ตกเปียกไปหมดเลย น้ำไหลเต็มถนน มาฝั่งนี้แห้ง เมื่อวานทางนี้ตก ทางนู้นไม่ตก เอา <laughs> บน บน นั่น นั่น ข้างล่างนั้นมีนั่นเลย <laughs> มีแตงกวาล้างไว้ บน ล้างก่อน ล้างก่อนเร็วๆ อาบน้ำ อาบน้ำ เต็มถังเลย เหลือสองสามกองยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้นางกินก่อน ตักบน บน สูง จะรีบหันไปไหนฮะ เปียกหมด เบน ไปหันไปใส่ถัง บน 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 สูง อึ๊บ ดี เอ๊ะ ตักทีเดียวหันออกมา ไปตักอีก บน สูง มันไม่พอทั่วตัวเลย เมน หมุนไป พอ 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 ค่อย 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 เอา เอา มันพร้าวอ่อน
จะไปปลูกแต่เช้า มันร้อนโพดตอนกลางวัน แล้วต้นจะปลูก เอ็งถามหาต้นเห็ด ฮะ บ่ 1,200 1,200 แต่ว่ามันเอาไปหลายเที่ยวแล้ว เอาขายร่องละ 300 นี่นะ โอ้ เนี่ยร่องนี่นะ ไปเห็นน่ะ เออ
บน
เป็นค่อยมาซื้อเทียมเด้อ เทียม
อาบน้ำเสร็จนะครับ ทางมะพร้าว เดี๋ยวไปขึ้นหญ้าต่อ พรุ่งนี้ออกแต่เช้าจะไม่ร้อน หมดไหม พอไม่พอมาลุ้นกันต่อ จะขยับข้างในก่อนนะ โอเคนะครับผม ขึ้นไว้เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้เดินทางแต่เช้า พอไม่พอมาลุ้นกันต่อนะครับ เคลียร์พื้นที่ได้ทางมะพร้าวมา นู่นท่านประธาน ฟาดแปะแปะแปะอยู่นู่น เปลี่ยนอาหารแล้ววันนี้ มีอาหารให้เปลี่ยน ตกค่ำมาฟ้าร้อง วนไปวนมา ตอนนี้เงียบแล้วครับผม อร่อย นานๆ สุดยอด ช้างยังฟันดีก็กินได้ เคี้ยวได้ ช้างอายุสูงก็อายุมากกินไม่ได้นะครับ ทางมะพร้าว มันไม่มีแล้วก็ลำบากเลยนะครับ ได้ปัดแมลงด้วย ได้เกาด้วย ได้ไม้ปัดแมลงเว้ย เกาด้วย เกาเสร็จเข้าปาก โอเคนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า พรุ่งนี้ลุยต่อครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ